คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องจังหวะการวิ่ง จังหวะการวิ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับการวิ่ง เพราะมันเป็นตัวแปรที่จะทำให้เรานั้นวิ่งดีขึ้น ไม่ว่าจะวิ่งแล้วรู้สึกสบายขึ้น วิ่งแล้วไวขึ้น หรือวิ่งได้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ซึ่งการวิ่งแล้วประหยัดพลังงานมากขึ้น นั่นหมายความว่ามันทำให้เราอะวิ่งได้ไกลขึ้น โดยจังหวะการวิ่งนั้นมีหลายองค์ประกอบรวมกันในการควบคุมจังหวะ แต่จุดสำคัญที่จะเห็นได้ชัดเลยก็คือจังหวะการก้าว ตัวสร้างจังหวะการก้าวนั้นมีสองอย่างนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ระยะของการก้าว และ สอง ความถี่ของการก้าว ซึ่งทั้งสองจะประกอบรวมกันแล้วกลายเป็นจังหวะการวิ่ง โดยตัวที่ใช้ควบคุมนะครับ ก็คือการแกว่งแขน หรือการหายใจ ผมแบ่งจังหวะการวิ่งออกเป็นสองแบบ นั่นก็คือ หนึ่ง จังหวะการวิ่งแบบธรรมชาติ จังหวะการวิ่งแบบธรรมชาตินะครับ คือการวิ่งโดยที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องควบคุมนะครับ เป็นการวิ่งที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนจังหวะตัวเอง มันจึงเป็นการวิ่งที่เราวิ่งแล้วเราจะรู้สึกสบายที่สุด แต่นั่นแหละครับ มันอาจจะยังไม่ใช่การวิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่การวิ่งที่ถูกต้อง และสอง คือจังหวะการวิ่งระหว่างฝึก จังหวะการวิ่งแบบระหว่างฝึกเนี่ย คือจังหวะการวิ่งที่ต้องฝืน ต้องมีสติ ต้องใช้สมาธิในการวิ่ง เพื่อสร้างจังหวะตามที่เราต้องการนะครับ เพื่อสร้างจังหวะตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหรือลดระยะในการก้าว หรือการเพิ่มหรือลดความถี่ในการก้าวนะฮะ จังหวะในการวิ่งแบบฝึก จะกลายเป็นจังหวะการวิ่งแบบธรรมชาติได้นะครับ หากเราฝึกมันมากพอ เราทำมันจนร่างกายค่อยๆจำและนำมาใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งตรงนี้แหละทำให้จังหวะการวิ่งธรรมชาติของเรานั้นดีขึ้นพัฒนาขึ้น อย่าลืมครับ เพราะการฝึกคือการฝืน ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำโดยที่ไม่ต้องฝืนนะครับ ทำได้ นั่นหมายความว่าการฝึกเราสำเร็จแล้ว